การภาวนา แนะนำกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจ หลายอย่างที่เรายังบ่เข้าใจ บางเทื่อ เราก็มุ่งแต่ว่าผู้ตั้งใจปฏิบัติจริงๆก็มุ่งแต่อยากหลุดพ้น ผู้บ่ได้ตั้งใจบ่มีพื้นฐานมา ก็คิดแต่ว่านั่งไป นั่งไปตามขะเยิม เรื่อยๆ เป็นจั่งใดก็บ่จัก บ่มีเป้าหมาย บ่มีจุดหมาย ทีนี้มาทำความเข้าใจ สำหรับผู้ปฏิบัติมีเป้าหมาย และก็ควรจะศึกษาให้เข้าใจ เรื่องข้อวัตรปฏิบัติและอารมณ์กรรมฐาน ที่ให้กัน ที่แนะนำกันนี่ก็คือแนะนำเริ่มต้นแต่สมถะไปสู่วิปัสสนา ผู้ใดสิว่าบ่ได้ถึงมรรคผลนิพพานตัวนั้นก็เป็นส่วนของเพิ่น แต่ว่า เจตนาที่แนะนำและพาปฏิบัติก็เฮ็ดตามพระพุทธเจ้าแนะนำและบอกคำสอนพระองค์ เพื่อให้เกิดความสุขปัจจุบันและเป็นวิบากต่อไป การนั่งภาวนาดังเส้นแนะนำกัน แนะนำ ย้ำบอก ในหลักของการพิจารณากาย เอาความรู้สึกจิตไว้ที่กาย นั่งตัวให้ตรงในอิริยาบถที่สม่ำเสมอ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆสองสามบาท เอาความรู้สึกจับไว้ที่ฝ่าเท้า ทั้งสองข้างแล้วก็ค่อยขยับขึ้นมา สู่หัวเข่า ทำความรู้สึกขึ้นมา เหมือนกับเรามองดูขาเราขึ้นมาฮอดแอว ทำความรู้สึกขึ้นมาฮอด ลำตัวบ่าไหล่ แต่ทำความรู้สึกขึ้นไปฮอดจอมหัวเส้นผมสุดท้ายหยุด จับความรู้สึกที่โป้มือฝ่ามือ ให้หูนิ้วมือทั้งสิบนิ้วและขยับมาหาศอก ทำความรู้สึกเข้ามาบ่าไหล่มาคอ แล้วขยับไปนำหน้านำหูนำตา ขึ้นไปหน้าผากเข้าไปหน้าผากและหัวเส้นผมเส้นสุดท้าย ปั๊บ จะมีความรู้สึกนึบๆอยู่ที่หัว แล้วก็ทำความรู้สึกทั่วกายว่ากายเฮานั่งเช่นใด <coughs> ถ้ากายของเฮาถือว่า มันบ่ ตรง อาศัยการหายใจเข้าลึกๆรู้สึกกายทั้งปวงทั้งเบิด มันจะทำให้ตัวเฮานั่งตัวดิ่งตรง พยายามเฮ็ดจักสองสามครั้งเฮ็ดจั่งซี้มันจะเกิดความเยือบหยาบมีขนพองขนคิงลุก เยือบหยาบ หายใจเข้าไปจะเห็นกายนี่รูปกายแล้วก็นามกายคือลมหายใจ <coughs> มีความเย็นอยู่ภายในแผ่ออกมา เอดูลมหายใจ หายใจเข้าเบิ่งลมกระทบจมูก กลางอก แล้วก็ลงไปหาท้องหยุดลมหายใจสักนิด ใส่คำภาวนานำโดยการว่า จะภาวนาหายใจตามมาพุทหยุด โธออกก็ได้ หรือหายใจเข้าไปเห็นลมพยายามหูลมกระทบจมูก แล้วก็ หน้าอกแล้วก็ท้อง แล้วก็หยุดลมหายใจภาวนาว่าพุทโธ จั่งซี้ก็ได้ พุทโธแล้วก็หายใจออกเห็นท้องแวบ แล้วก็มาลมผ่านหน้าอกมาผ่านจมูก ให้มีความอุ่นๆผ่านจมูกไปว่าพุทโธจั่งซี้ การภาวนามันเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อจะให้ บุคคลผู้ใดคิดเก่งๆคิดหลายๆมันจะไปตัดความคิดการภาวนาและการดูลมหายใจนี่สำคัญ ดีชั่วอยู่กับความลมหายใจอยากให้จิตสงบเร็วก็อยู่กับลมหายใจอยากให้จิตตั้งมั่นก็อยู่กับลมหายใจ ที่แนะนำกันจั่งซี้ลองเฮ็ดเบิ่ง มันจะเกิด สมาธิได้เร็วสมาธิง่ายๆทำความรู้สึกในกายดังที่ว่าจักสองสามเที่ยวก็จะเกิดความรู้สึก สมาธิก็จะก้าวไปสู่อุปจารสมาธิแล้วก็จะเกิดปีติห้าปรากฏ ผู้ใดเคยศึกษา องค์ประกอบของฌานที่หนึ่ง ก่อนฌานหนึ่งเกิดวิตกวิจารปิติสุขเอตคตา วิตกวิจารปิติสุขเอตคตา องค์ประกอบห้าอย่าง นั่นจังจะเป็นฌานที่หนึ่งถ้าบ่มีสิ่งเหล่านี้ ผู้ใดสินั่งว่าสงบเสงี่ยมดีจั่งใดก็สร้างก็ดีอยู่ แต่ว่าเฮาก็สิบ่ได้สัมผัสที่คำเพิ่นว่าวิตกวิจารคือหยังปิติคือหยังสุขคือหยังเอกัคตาคือหยัง วิตกวิจารเมื่อจิตเฮา รู้คำภาวนา รู้การเคลื่อนจิต ขยับจิต รู้กาย คำภาวนาวิตกวิจารคือรู้ตาม พิจารณาตามรู้ตาม คำภาวนาได้รู้ตามคำภาวนาลมหายใจออกและคำภาวนา มันเป็นวิตกวิจารสมบูรณ์ในตัวของมัน แล้วก็จะเกิดปิติ ปิตินี่มีห้าอย่าง ห้าอย่างนี่ก็สิเว้าสมเสกันให้ฟัง คือหลายคนมาปฏิบัติแนะนำต่อหน้า หรือไปเหตุการณ์จะเป็น แต่ว่ามาคันมาปฏิบัตินำนี่ ส่วนมากก็เป็นทันที ถ้าผู้บ่มีทิฏฐิมานะคือ อ่า ฟังแล้วก็เฮ็ดนำเลย บ่ได้ยาก สมาธิง่ายๆ เฮ็ดดังที่ว่าปั๊บมันก็จะเมื่อหายใจหรือสำรวจกายไปฮอดเส้นผมปั๊บเส้นสุดท้ายคือว่าหัว ก็จะเกิดความขนคิงลุกโยมหยาปิติ คันเว้าภาษาบาลีก็มีหาอย่างแต่เราบ่เว้า เว้าเอาภาษาสภาวะธรรมเกิดขึ้น ปิติบางโตคันเฮ็ดจั่งซี้ปั๊บ ก็จะมีความรู้สึกไออุ่นในกาย ไออุ่นเหมือนมีการสัมผัส คือกันกับแมวมาสัมผัส คือเรานั่งอยู่มีแมวมีอิหยังมากายคิงเรา กายอุ่นในแขนในขาหรือในจุดใดจุดหนึ่ง หรือทั้งเบิดกาย หรือเหมือนเหมือนกับมีลมวูบเข้ามาในผ่านกาย หรือบางที่อาจจะมีฝึกแบบ ลูกกายขึ้นไปแล้วฮอดหัวก็จะ มีความรู้สึกนึบๆหรือมีความรู้สึกดิ่งอยู่ที่หัว เป็นขนพองสยองเก่าหรือขนคิงลุก ขนหัวลุกขนหัวตั้งนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเบิดหัวบางคนบ่เป็นได้เป็นแต่อยู่งอนเป็นแต่อยู่หน้าผากเป็นแต่อยู่เส้นผม จุดใดจุดหนึ่ง ขนคิงลุกนี่บางคนก็ลิงขนคิงลุกอยู่ที่แขน ข้างซ้ายหรือข้างขวาอยู่หลังเหงือบหยาบอยู่หลังอยู่งอน นั่งนะเขาต่อไปบางคนทำปั้นเป็นแห้งก็จะเป็นเบิดทั้งโต ขนคิงลุกโว้เป็นบาดบางเทื่อก็หูบาดหูอาจจะได้ยินเสียงมิ่ง ข้างหนึ่งหรือลมออกหูวูบไปข้างหนึ่ง หรือ มิฉะนั้นก็จะ มีความรู้สึกว่าหูนี่ข้างหนึ่งดัง มันก็มันเปิดประตูข้างหนึ่งว่าหูแก่งวะข้างหนึ่งก็ ลางเทื่ออาจจะมีอาการคันหูยอดๆแยดๆคันในหูคันเข้าไปในหูคือมีแมงไต บางเทื่ออาจจะมีเหมือนกับว่านั่งอยู่ ในกายนี่ก็เยือบหยาบเยือบหยาบคือกันกับขี้เข็บแมงงอดไตเยือบหยาบคือกันกับมุด แมงไตในคิงจุดใดจุดหนึ่งบ่ทั้งเบิด ต่อไปก็หยาบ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  วืดวืดวืดขึ้นมาสุดโต เอ่อเยือบหยาบในหลังวืดวืดวืดขึ้นมา อ่า ที่เว้านี่ก็เพื่อว่าให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจไว้เมื่อมันเป็นแล้วก็บ่ให้ตกใจนะ ก็ให้เข้าใจว่าเออให้ฮู้มันซื่อๆนั่นคือปิติเดี๋ยวมันสิผ่าน คันตกใจคันไปกั้นไปแกงไปสงสัย มันก็จะหายไป จิตก็บ่กล้าล่วงนี่ไปมันก็ถอยคืนสมาธิถอนถอนมันก็เศร้า อันนี้คันสมาธิถอนกลับคืนมันก็เศร้าสมาธิ ที่หนักแน่นถ้าเราบ่ตกใจมันจะก้าวล่วงไปเกิดเป็นฌาน เห็นบ่ บัดนี้ นี่อาการของกายลักษณะหนึ่ง แล้วบัดนี้มันเมื่อเราเห็นลมหายใจบางเทื่อก็เกิดเป็นแสง เมื่อรู้กายทิ้งดิ่ง จะเกิดเป็นแสง ลางเทื่อเห็นแสงอยู่ไกลๆลางเทื่อเห็นแข็งเงียบหยาบเงียบหยาบเงียบหยาบคือกันกับ อ่าคือกันกับพลอย พลอยเสด็จ ลางเทื่อก็เป็นแสงหยาดหยาดหยาดลงเหมือนกับดาวเสด็จ หรือลางเทื่อหลับลงนี่อยู่ใน หน้าผากหุ่งสว่างแล้วก็มีความรู้สึกนึบๆอยู่หน้าผากมีความรู้สึกว่า เย็นๆอุ่นๆเย็นๆอยู่หน้าผากแล้วก็สว่าง อยู่ในตาในหน้าผาก ถ้าเอาความรู้สึกหายใจเข้าไปเอาความรู้สึกไปที่ท้อง หรือกลางอก ตอนนี้เมื่อเรามีความรู้จับความรู้สึกไว้ในกายทั้งปวง แล้วความรู้สึกไว้ท้องหรือกลางหน้าอกหรือหน้าผาก บางคนจะหุ่งอยู่หน้าผาก ถ้าความรู้สึกไว้หน้าอกก็จะหุ่งอยู่ที่หน้าอก จะมีความสว่างนิดๆขึ้นมา ถ้าเอาความรู้สึกไว้ในตรงกลางตัวก็จะมีความสว่างนิดๆขึ้นมา สว่างเราก็จับอารมณ์นั้นไว้ค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างแจ้ง สว่างในความรู้สึกในตาสว่าง รู้กายทั้งปวงรู้จิตกายก็จะมีอาการยึกๆยักๆแน่หลายๆอย่าง บางเทื่อมันก็จะมีความรู้สึกปลื้มขึ้นเป็นบาปจุกขึ้นที่คอน้ำตาไหล มีความอิ่มเอิบขึ้นในใจ เอิ้นว่าปิติ อิ่มเอิบปลื้มขึ้นในใจน้ำตาไหล อ่าถ้าเป็นจั่งซี้นี่บ่บ่คร้านนั่งสมาธิพร้อมถ้ามา สมาธิตัวนี้จะเป็นสมาธิที่หล่อเลี้ยง บุคคลผู้ใดเฮ็ดสิม่วนในการเฮ็ด แต่ว่าบ่ทนเช็ดน้ำตา บ่ต้องเช็ดต้องปล่อยให้มันไหล ให้มันไหลอาบแก้มบ่ต้องไปอายหมู่อายพวกอายคณะ บางคนมาอยู่ต่อหน้าอาจารย์อายอาจารย์ว่า มันคือสิให้ ฟ้าวถอนใจฟ้าวมืนตาฟ้าวย้านอยากอายอาจารย์ บางคนว่าอันนั้นคือบ่ทันเข้าใจถ้าเราเข้าใจแล้วให้มันให้ปล่อยมันให้ บางคนให้อีหลี พอที่เว้านี่ผู้มาฝึกนำมัน มีอาการจั่งซี้ก็เลยเว้าอยากให้เข้าใจ มันก็สิบ่ต้องไปแก้กันตรงนั้นคันเข้าใจแล้วมันเป็นจั่งใดก็ช่าง อ่าไห้ก็ปล่อยมันไห้ ลางคนไห้กากากากไห้อีหลีนี่ไห้คือจั่งว่าไห้ ไห้เที่ยหนึ่งสองเที่ยสามเที่ยสามสี่มื้อห้ามื้อ ฮอดหั้นมันสิไห้โลด ลางคนไห้ออกเสียงซื่นทบๆเช็ดน้ำตาจักหน่อยมันก็พัฒนาไป ก้าวล่วงไป นี่คือปิติ แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้สิมีความสุขม่วนในตามันสิมีความสว่างขึ้นในตมในตาในโตเบา กายเบาจิตสิเบาในใจ ถามว่ามีความปวดรวดร้าวบ่คันนั่งไปก็ปวดธรรมดาแต่ว่ามันบ่รำคาญใจ นี่มันสำคัญที่ว่ามันบ่ได้รำคาญในใจ ต่อไปบางคนนั่งอยู่บ้านมันสิกระตุกเป็นบาด ตุกตึก มันสิมีความรู้สึกสัมผัส สัมผัสเหมือนเราสัมผัสอากาศที่เหมือนกับมีคนเป่าจั่งซี้นะลองเป่ามือ จั่งซี้นะ ลองเป่าตัวมันก็พูดมา ลางคนก็สิกระตุก มือเอาไว้นำกันฟ้งออกจากกันแต่ลางคนบ่กระตุกซื่อๆซะแม่นสั่นพร้อมบาดสั่นปับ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 หัวเข่าสั่น ลางคนก็มือสั่นงอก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 ถ้าเอามือใส่กันนี่สั่นปับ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 เอามือตีหน้าอกเจ้าของปับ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 เทิงหัวเข่าเทิงมือสั่นปับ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 สั่นเบิดโต ลางคนกระตุกเป็นบาดคือกันกับกบเต้นกระตุกกระตุกลางคนสั่นปับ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  ถ้าผู้บ่เข้าใจผู้อยู่นำกันก็ย้าน แต่กี้มีผู้มาฝึกนำ แม่ชีฝึกนำแม่ชีสั่นขึ้นหน่อยครูบาบวชใหม่ย้านบาดนี้ บ่กล้าฮอดจะปฏิบัตินำบ่อยากเฮ็ดย้าน ว่าผีเข้าเจ้าสูนแท้ที่จริงบ่แม่น นี่คืออาการของปิติมันแรงมันก็สั่น สั่นแล้วก็ สั่นแรงถึงที่สุด สั่นแล้วมันก็ถ้าสมาธิถอยมันก็เซาถ้าสมาธิก้าวหน้ามันก็หาย ถ้ามันหายแล้วมันสิบ่สั่นอีก ถ้าสมาธิถอยมา คันนั่งไปฮอดหม้องหั้นมันก็สั่นคือเก่ามันก็เป็นคือเก่า นี่ นี่อาการของกาย บาดลางคนก็สินั่งโต นั่งโยกนั่งหายใจเข้าดูลมหายใจไปมาโยก โยกนี่กวยต้นตีนต้นตีน บางคนกวยจนออกเสียงจนว่าโอ้ยม่วนแฮงม่วนแฮงแต่ก่อนมีพระรูปหนึ่ง มานั่งนำที่ป่าคุ้มเราไปปฏิบัติมาเบิดคุหม้อง ได้ยินอาจารย์ไปแสดงไปเทศน์อยู่งานปริวาสกรรมเว้าถึงปิติแล้วก็เว้าถึง การฝึกสมาธิแบบง่ายๆให้มันสมาธิเร็วและจะเห็นปิติ ที่ปิติทุกคนได้ยินแล้วลางคนบ่เคยมีจั่งซี้เลยก็บ่รู้ก็นั่งไปซื่อๆ บาด เราก็เลยได้ยินมันแม่นอีหลีบ่มาเฮ็ด มาเฮ็ดได้มื้อที่สองมื้อที่สามก็เป็นนั่งกวยโตนเตนโตนเตนโตนเตนแล้วก็ว่าโอ้ยม่วนแฮงม่วนแฮง ม่วนแฮงจนเว้าออกเสียงมา นั่งไปมันม่วนแฮงแล้วว่ะแต่มันเป็นหยังคือกล้วยล่ะวะเออนั่นล่ะคือปิติปู่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ ดีดอกแต่ปู่อย่าลืมลมหายใจเด้อ นั่งกวยโยกเอาคือกันกับว่ามันยืนทำท่าโยกเด้แต่ว่าเราเองนั่น มันเป็นเองแล้วว่ะ นั่งจิฮอดปั๊บมันก็โยกกวยต้นเตม่วนม่วนแฮงม่วนแฮงแล้วว่ะ ตาในตาก็สว่างมีความม่วนบาดนี้นั่งไปบางคนอาจจะบ่ถึงปานนั้น ลางเที่ยอาจจะบ่ถึงปานนั้นนั่งไปเหมือนกับเรานั่งไปตัวสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วมันก็กวยคือกันกับลมพัดนี่กวยหมุนอยู่เทิงๆหมุนลากคิงเราหมุนหมุน สูงคือจั่งเจ้าของนั่งอยู่สูงอยู่ ถ้าเหลียวลงไปทางใต้เหมือนกับว่าเราก้มมองลงไปทางใต้เหมือนกับว่าเราอยู่สูงๆเหมือนกับอยู่หน้าผา ดิ่ง แล้วก็วูบเป็นบาดวูบเป็นบาดคือกันกับ อ่าเราขี่รถโดดหลุมอากาศนะวูบ วูบเป็นบาด ประคองสติให้ดีๆนี่คืออาการของมัน ลางคนลางเทื่อนั่งไปนี่ถ้าเราเพ่งขึ้นเอาความรู้สึกตั้งสูงก็จั่งโตเราสูงขึ้นสว่างอยู่เทิงๆหัว แต่ว่าแฮ่งหนักตึก โตท่อนล่างหนักนิ้วมือบักใหญ่บักใหญ่ มือเอาไว้นำกันบักใหญ่ ลางเทื่อขาบักใหญ่ลางเทื่อหูบักใหญ่ ลางเทื่อคือจั่งมีความรู้สึกตะคอกหัว โตบ่มีมีแต่หัวบาด โตบ่มีมีแต่หัวลางเทื่อ มีความรู้สึกบ่กายบ่รู้สึกในกายรู้สึกเฉพาะหน้า บางครั้งนั่งเห็นหน้าเจ้าของเห็นเฉพาะหน้าเจ้าของ รู้สึกเฉพาะหน้าเห็นหน้าเจ้าของนี่ ในอาการของปีติ บาดนั่งเที่ยไปนั่งไปสูงขึ้นสูงขึ้นคือจั่งเบาสิลอย เบาสิลอย เบาสูงขึ้นแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นสว่างขึ้นภายในสูงขึ้นสูงขึ้นเบาเหมือนกับเราอยู่ในอากาศ แต่บางคน ก็บ่ได้ถึงเบาแฮงปานนั้นพอแต่รู้สึกว่าเบามันลอยเฉยๆแต่บางคนลอย เอ่อลอยนี่หมายถึงว่า ถ้าตามหลักจริงๆก็พระโพธิสัตว์ผู้ใดเป็นพระโพธิสัตว์นี่ตัวเบาลอย ถ้าพระโพธิสัตว์บารมีหลาย บารมีเลยเคิงไปแล้ว ตัวลอย แต่ว่าคันเป็นปุถุชนเป็นสาวก คือพวกเราทั้งหลายบ่ลอยมันอาจจะแค่แค่ความรู้สึกเบา เฉยๆแต่คันโพธิสัตว์ลอยคันบารมีเลยเคิง แต่นี่คันผู้ใดอ่านประวัติครูบาอาจารย์หลายๆองค์ สิได้เห็นว่ามันมีอยู่ ลอยเอาหัวไปชนเพดาน ลอยโตลอยขึ้น จั่งซี้นะ ดังเช่นได้ยินประวัติมาว่าบ้านหนองสองห้องบ้านเกิดหลวงปู่ลี ปู่ลีนั่งอยู่ในกุฏิ พอดีสามเณรสิไปเอิ้นมาฉันเพลแต่ก่อนเพิ่นบ่ทันได้ญัตติเป็นธรรมยุต เปิดประตูเข้าไปเห็นหลวงปู่นางลอยอยู่บนอากาศนางลอยอยู่เทิงคือ เออว่าซั่น เปิดประตูเข้าไปอย่างแห้งพรวดพราด นิ่นบ่ทันหูกิริยามารยาท สมาธิถอนอย่างแห้งเพิ่นก็หลุดลงอย่างแห้งเห็นตัวผู้ลอยเพิ่นจึงได้หนีออกจากหนองสองห้องจากบ้าน ไปธุดงค์แสวงหาครูบาอาจารย์หาแก่ให้ให้พ่อหลวงปู่ สายกรรมฐานหลวงปู่มั่นจึงได้ฝึกฝนต่อมาเพิ่นก็จึง ไปอยู่ทางภาคกลาง ท่านพอลีพอลี นี่คือบารมีบารมีหลายตัวลอย บารมี สาวกเข้าทั่วไปส่วนมากเพียงแต่มีความรู้สึกละเบา เหมือนกับตัว จะลอย แล้วก็ตัวหายบ่มีบ่มีตัว มีแต่ความรู้สึกอยู่ภายในสว่างอยู่ภายในโพนี่ อาการของปิติเรานี่ให้รู้จัก เพื่อบ่ให้เฮาย้าน เดี๋ยวนี้มันมีปัญหา บางคนมาฝึกนำมันมีปัญหาเรื่องย้าน มาเห็นกันสั่นปับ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 ย้านบางไงหวานผู้อยู่ไกล บางคนมาเห็นคนน้อยเป็นจังได๋นั่งมาคือจังกวยคือจัง คือจังคือมีคนมาจับโยกนี่เพิ่นว่า มีคนมาจับกวยนี่เพิ่นว่าคือยังนั่งไปคือจัง มีหยังหยังมาผ่านเขาหน่อยวูดไปห่อนวูดไปเป็นบาดย้าน บางเทื่อคือกันกับมีคนย่างมาทางข้างหู สั่นช่องร่องขึ้นขนคิงลุกเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นบาดเป็นบาด ย้านบางไง อันนี้เพราะว่าที่เว้านี่ก็เพื่อให้ ผู้ที่มีศรัทธาและผู้ที่มาฝึกร่วมเพื่ออยากฝึกนำ ถ้ามาฝึกนำส่วนมากก็สิมีเป็นทุกคนถ้าผู้ใดตั้งใจมาดี ถ้าตั้งใจปฏิบัติมันจะเกิดปิติก่อน ปิตินี่ก็คือองค์ประกอบของการจะเป็นฌาน หมายถึงการมีอาการจังซี่ บุคคลนั้นก็ถือว่ามีจิตล่วงเข้าไปสู่อุปจารสมาธิ และจะก้าวไปสู่อัปปนาสมาธิและ จะไปสู่ฌาน ที่หนึ่ง พอเมื่อปิติหาปรากฏ วิตกวิจารปิติหาปรากฏแล้วมันจะเกิดความอิ่มใจ โอ้ยมีความสุขเลื่อนไปคันหลุดไปปั๊บก็มีความสุขโอ้ยหาที่เปรียบบ่ได้ สุขตัวนี้นั่นมีเงินมีคำมีสิ่งของก็บ่ทอ ถ้าได้ตรงนี้แหละคนมานี่ม่วนปฏิบัติ ที่บ่ขี้คร้าน เชื่อเลยว่าพระองค์นั้นพระสงฆ์องค์สี่คนนั้นม่วนในการภาวนาเดินจงกรมโอ้ม่วน แล้วก็ฝึกให้มัน ทำจิตให้ผ่องใสบัด มีมีคำสอนที่พระเจ้าว่า สัพพปาปัสสะกนังกุศลสุปสัมปทาสาจิตตาปริโยทัปปนัง ทำจิตให้ผ่องใส อันทำพินิจผ่องใสคันผู้บ่ฝึกบ่ผ่านสิ่งจังซี่นี่บ่ฮู้ แต่คันผู้ฝึกผ่านผ่านปิติไปฮอดหั้นสิเข้าใจว่าโอ้วิธีทำจิตให้ผ่องใส มันบ่ยาก วางใจถือแค่นั้น ฉะนั้นเกิดความสว่างจิตจะสว่างไปฮอดนั้นจิตจะสว่างถ้าหลุดจากปิติไปแล้วก็สว่างมากก็มีความสุขเบา จะแม่นในจิตในใจม่วน ถามว่านั่งโดนไปปวดขาอยู่ปวด แต่ว่ามันบ่รำคาญใจ มันบ่หุนหวย กระดิกพลิกแพลงได้ บ่แม่นนั่งตัวนี้บ่แม่นแข็งเกเรเด้มันบ่ทันฮอดแค่ตัวแข็งเกเร ฌานที่หนึ่ง สอง สามนี่บ่ได้ตัวแข็งเกเรแต่ว่ามันแฮ่งนิ่งมันมีความนิ่ง รู้สึกปวดอยู่บ่มีอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งบ่รำคาญใจ มีอาการอยู่แต่ว่า ถ้าไปฮอดฌานที่สามอาการตรงนี้ก็เริ่มหาย แล้วก็บ่รำคาญถ้าเราพลิกแพลง ขยับนิดนึงมันก็สิไล่เวทนาบ่แม่นสิไปสู้กับเวทนากัดแขวใส่เอาชนะความปวดความเจ็บเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นให้ติดตามให้รู้ตามให้รู้ทันถ้าจิตเข้าสู่ ฌานจตุตถฌานนั้น ประสาทกายกับจิตมันห่างจากกันนั่นตัวนั้นจึงดับเวทนานิ่ง เที่ยงติ้ง มีแต่ความรู้ภายในสว่างโพลงอยู่ภายในแล้วก็ดับ ได้สภาพก็ถอนออกมามันจะเกิดความ อิ่มเอิบในใจและเกิด อุเบกขาลมและมีสติสัมปชัญญะครอบคลุมกายตัวนั้น โอ้ ถอนเข้าไปได้แค่หานาทีกลับออกมาจังซี่มีความอิ่มเอิบอยู่เป็นเดือนๆสองเดือนเป็นปี เสวยได้ถึงปี แต่ก็ทรงอารมณ์ ให้ได้คือทำให้จิตแช่มชื่นเบิกบาน มาผ่านปิติแล้วก็เกิดความสุขเมื่อมีความสุขอิ่มเอิบหนักๆจิตมันก็เป็นหนึ่งมันสิบ่สนใจเรื่องไร่นาตากล้าลูกหลานบ่ได้ห่วงไผไปฮอดนี่จิตสิบ่ห่วงไผ จิตมันสิอยู่ในกายในใจเจ้าของมันเห็นร่างกาย ชัดเจนเห็นใจชัดเจนนั่งภาวนาเอาไว้จังไดก็ได้ นี่ จะมีความสุขอิ่มเอิบ เป็นสุขที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถึงจะเป็นโลกียสุข แต่ว่าเฮาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าควรจะศึกษาให้มี เพราะท่านบอกว่าเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ดอกเอาแค่เอาความสุขในปัจจุบันนี่ซะก่อน เพราะว่าส่วนมากทุกคนเฮา แสวงหาความสุขอยู่แล้ว สุขเพราะการมีเงินมีคำสิ่งสองของเฮือนซ่านมีรถมีเรือเฮามี แต่ว่ายังมีสุขที่ยิ่งกว่านั้นก็คือสุขโดยการภาวนา แนะนำกันนี่เพื่ออยากให้เกิดสุขในการภาวนาให้จิตอิ่มเอิบแล้วเราจะมีความแช่มชื่นเป็นพระสงฆ์ของเจ้า ไปฮอดนี้ ดูภาวนาบ่อยากสึก แม่นสิสึกออกไปลูกเอาเมียแม่นสิสึกไป อันนั้นก็บ่มีความสุขเท่าสิ่งนี้เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใดฝึกให้ฮอดนี้จะมีความสุข และเพื่อให้ความก้าวขั้นไปเฮาก็ พยายามประกอบบ่อยๆฝึกฝนหรือ ไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นจะได้แนะนำเฮาให้สูงขึ้นไปเร็วจิตใจเฮาก็จะพัฒนาเร็ว อันนี้เว้าแนะนำกันทำความเข้าใจเรื่อง อาการ เบื้องต้นของสมาธิเมื่อผู้คนผู้ฝึกสมาธิ และฝึกดังที่แนะนำจังซี่ก็จะเป็นเร็วพร้อม หรือผู้ใดสิฝึกจั่งใดก็ช่างแต่มันก็ต้องมีอาการ อ่าดูลมหายใจจังซี่ลางเที่ยก็คำภาวนามันสิถี่เข้าถี่เข้าพุทโธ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 ขึ้น สั่นบับๆก็มีลางคนบ่สั่นแต่ว่าคำภาวนาสิเร็วขึ้นดูลมหายใจลมหายใจสิเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่คืออาการของ จิตมันจะก้าวเข้าไปสู่ ปฐมฌาน อาการของปีติทั้งหลาย จะปรากฏชัด นี่แนะนำกันเพื่อทำความเข้าใจให้รู้ เมื่อรู้แล้วเฮาก็สิบ่วิตกและกังวล เอ่อบ่ย้าน การพัฒนามันก็จั่งสิ ได้เห็นมรรคเห็นผล เอ่อบ่แม่นว่านั่งสมาธิแล้วก็มิดซีรีนั่งไปก็ซีรีมิดมิดไปมาก็ขี้คร้านนั่งเท่านั้นแหละบาด ถ้านั่งแล้วมันมีปฏิกิริยามีของเล่น พระพุทธเจ้าว่าเสพสมาธิ ให้เป็นฌานกีฬา เป็นของเล่นเนาะมันเล่นม่วนมันก็อย่างน้อยก็สิพัฒนา แต่จั่งสิยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาพื้นฐานมาจากนี้ ต่อไปเราจั่งนำจิตตรงนี้ เกิดความอิ่มเอิบแล้วไปพิจารณาเป็นวิปัสสนา พอแนะนำกันนี่ก็แนะนำเป็นขั้นพื้นฐาน เพื่อบ่ให้ ผู้ปฏิบัติขี้คร้านถ้าไปแนะนำวิปัสสนาเลยพิจารณาเลยมันขี้คร้านนะมันปัญญามันบ่ถึง มันก็ห่วย เป็นได้ก็สร้างมันนะผลนิพพาน บ่ตั้งแต่ชาตินี้มีอยู่ดีมีแรงมีเงินมีคำร่ำรวย พอแล้วยมลูกนำหลาน ตายไปก็สร้างมันแล้วตายไปแล้วไผสิรู้จักว่านี่เพราะว่ามันไปนั่งก็บ่ได้หยังนั่งไปซื่อๆนั่งไปซื่อๆธรรมดาบ่มีหยัง แต่เฮ็ดจั่งซี้ มันก็สิขี้คร้านแต่ว่าการเฮ็ดได้ประสบพบเจอได้มีอาการแหน่เห็นวับๆแวบๆแหน่ หรือมีความสุขในใจ เห็นปฏิกิริยาทางกายคือ ครูบาอาจารย์เว้าสู่ฟังจั่งซี้มันก็สิว่าเออเฮาก็บ่ขี้ร้ายตั่ว เฮาก็มีบุญมีวาสนาอยู่ตั่ว มันก็สามารถพัฒนา ถ้าเป็นจั่งซี้ก็ถือว่าพัฒนาไปอีกได้ บ่สิ้น คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอกาลิโก คำสอนพระพุทธเจ้าบ่มีคำว่าเบิดล้าสมัย ถ้าผู้ปฏิบัติได้ ถ้าผู้ปฏิบัติตาม แล้วก็ฝึก เป็นคนบ่หัวรั้น บ่มีมานะทิฐิถือตัวจนเกินไป เป็นคนอ่อนน้อมจิตใจเชื้อสายนักปราชญ์บัณฑิต ฝึกฝนอบรมตน เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีครูบาอาจารย์แนะนำ แนะนำแล้วก็ฝึก ย่อมสำเร็จตามเจตนาที่กล่าวมา